ค่ะหลังเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัตินะคะไม่ใช่แค่บ้านเรือนค่ะที่จะต้องฟื้น ค่ะก็ต้องฟื้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะช่วงนี้ค่ะชวนทุกคนค่ะมาสำรวจสัญญาณเตือนทางใจหลังวิกฤตพร้อมคำแนะนำจากจิตแพทย์ค่ะว่าจะดูแลตัวเองอย่างไรเพื่อให้เรากลับมาเข้มแข็งได้อีกครั้งติดตามได้จากรายงานค่ะ
เมื่อภัยพิบัติผ่านพ้นไป เช่น น้ำท่วม เหตุรุนแรง หรืออุบัติเหตุร้ายแรง การฟื้นฟูทางวัตถุก็เริ่มต้นขึ้น เช่นการซ่อมแซมบ้านเรือน หรือถนนหนทาง แต่สิ่งที่มักถูกลืมที่จะต้องเร่งฟื้นฟูเช่นเดียวกัน คือสุขภาพจิต เพราะผู้ประสบเหตุหลายคน ถึงแม้จะกลับมามีบ้านใหม่ได้ แต่สภาพจิตใจยังอาจไม่ฟื้นตัว ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตย้ำเตือนว่าภาวะหลังวิกฤตเหล่านี้สามารถส่งผลกระทบต่อจิตใจอย่างรุนแรงมากกว่าที่เราคิด เพราะที่น่าเป็นห่วงคือหลายคนอาจไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังมีสัญญาณอันตรายทางจิตใจ หรือกำลังเผชิญกับปัญหาที่ต้องได้รับการช่วยเหลือ
เป็นจิตแพทย์อยู่ประจำโรงพยาบาล YALA
คุณหมอนูรอนจิตแพทย์โรงพยาบาล YALA ชี้ให้เห็นว่า
จริงๆก็เป็นแพทย์ที่โรงพยาบาล
ทุกครั้งที่เกิดภาวะวิกฤต
YALA มา
เช่นภัยพิบัติ ความไม่สงบ จำนวนผู้ป่วยจิตเวชมักจะเพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มที่ไม่เคยเผชิญกับวิกฤตรุนแรงมาก่อน พวกเขาจะถูกจู่โจมด้วยความตกใจ ความตื่นตระหนก และความคิดลบอัตโนมัติอย่างรุนแรง แม้แต่คนที่ปกติมีสุขภาพจิตที่ดี ก็มีโอกาสที่สภาพจิตใจจะได้รับผลกระทบ จนเข้าข่ายเป็นผู้ป่วยจิตเวชได้ในช่วงหลังวิกฤต
คนไข้ที่เจอหลังภาวะน้ำท่วม ส่วนใหญ่ก็จะแบ่งเป็นสองประเภท ประเภทที่เคยประสบแล้ว ประเภทนี้ถ้าตามภาษาธรรมดาก็จะชิลหน่อย ส่วนประเภทที่ไม่เคยเจอ ประเภทนี้จะตื่นตระหนก บางคนเนี่ย เป็นแพนิคอยู่แล้ว วิตกกังวลอยู่แล้ว ยังไม่เคยเจอหมอ แต่พอมาเจอสถานการณ์ที่มันคาดไม่ถึงหรือรุนแรงมากขึ้น ก็ทำให้อาการเดิมที่มีอยู่เนี่ย เป็นเยอะขึ้น โดยทั่วไปเนี่ยช่วงสัก หนึ่งถึงสอง วันแรกเนี่ยโดยหลักการเป็นมนุษย์ส่วนใหญ่อะค่ะ เขาจะยังไม่รู้สึกว่าความคิดกับจิตใจเขาผิดปกติ เพราะตอนนั้นมันวุ่นวาย พอทุกอย่างมันเริ่มเข้าที่เข้าทางด้วยความเป็นมนุษย์ ความคิดจะเริ่มมา และมนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยความคิดที่อัตโนมัติหรือออโตเมติกเนี่ยจะเป็นความคิดลบ สิ่งที่ต้องรับให้ได้คือต้องรับความจริงก่อน พอรับความจริงเสร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่จะช่วยได้มากณวันนั้นณวันที่ไม่มีใครคือแรงศรัทธาข้างใน ดังนั้นเนี่ยยอมรับความจริง แล้วจากนั้นเนี่ยเศร้าได้เสียใจได้ แต่ต้องเดินต่ออย่าจม เราต้องปล่อยไปต่อให้ได้
จิตแพทย์อธิบายว่าในช่วงวิกฤต สมองจะทำงานหนัก ซึ่งทำให้สภาพจิตใจของเราอ่อนไหวและสั่นคลอนได้ง่าย โดยผลกระทบเหล่านี้มักจะแสดงออกมาผ่านทางร่างกาย อารมณ์ และความคิด ผู้ประสบเหตุจึงควรสำรวจตัวเองอย่างสม่ำเสมอ และสังเกตสัญญาณเตือนสำคัญ เช่น เบื่ออาหาร นอนไม่หลับ สะดุ้งตื่น หรือฝันร้ายเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้นๆ นิสัยเปลี่ยนไป เช่น หงุดหงิดง่าย ก้าวร้าว มีความคิดลบมากกว่าปกติ รู้สึกสิ้นหวัง หรือมองไม่เห็นทางออก ดังนั้นหากคุณเกิดอาการเหล่านี้ ให้รีบบอกเล่าให้คนใกล้ชิดรับรู้ ปรึกษาจิตแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต โดยไม่ต้องรีรอ
สิ่งสำคัญนอกจากการยอมรับความจริงคือการยอมให้คนอื่นเข้าไปช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านปัจจัยภายนอกหรือปัจจัยภายใน ปัจจัยภายในก็คือจิตใจเราเอง จิตใจเราเองเนี่ยบางคนคิดว่าการมาเจอจิตแพทย์เนี่ย ฉันต้องบ้าแน่ จริงๆคนที่มาพบจิตแพทย์ไม่ใช่บ้า เครียดก็ได้ค่ะ ฝันร้ายก็ได้ มีเหตุการณ์ซ้ำๆผุดขึ้นมาในหัวก็ได้ ทุกเรื่องคือได้หมดเลย ไม่จำเป็นต้องบ้าอย่างเดียว จริงๆ ถ้าไม่กล้าพบจิตแพทย์ มันก็จะมีสายด่วน ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งสามสองสาม เป็นสายด่วนสุขภาพจิต จะเป็นสายด่วนที่คอยช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ หนึ่งหกหกเจ็ด อันนี้จะเป็นสายด่วนเกี่ยวกับการเยียวยาโดยเฉพาะ อันนี้ก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าไม่กล้าพบไม่กล้าเจอก็ผ่านสิ่งนี้ไปก่อน แล้วก็ค่อยๆเข้ามา ค่ะ
จิตแพทย์เน้นย้ำว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเยียวยาจิตใจหลังวิกฤต คือการยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นให้เร็วที่สุด คนที่ฟื้นตัวได้ดี คือคนที่สามารถยอมรับสถานการณ์ตรงหน้าได้อย่างรวดเร็ว โดยที่จะไม่จมอยู่กับความคิดในอดีต เช่น ทำไมไม่เตรียมตัวให้ดีกว่านี้ ไม่กังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงมากจนเกินไป และก้าวแรกของการฟื้นฟูใจ คือการอยู่ปัจจุบันและตั้งคำถามกับตัวเองว่าต่อไปฉันจะทำอะไรได้บ้าง ความเครียดทุกคนสามารถเผชิญได้ไม่ใช่เรื่องแปลกหรือน่าอับอาย ขอเพียงแค่อย่าปล่อยให้ความเครียดนั้นอยู่ลำพัง เพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับการดูแลสุขภาพจิต และการเยียวยาใจไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นก้าวสำคัญที่จำเป็น เพื่อช่วยให้เราสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมั่นคงและเข้มแข็งอีกครั้ง